สวัสดีค่ะ ฟาร์มนกกระทาอำนาจเจริญนะคะ ฟาร์ม Kritniya บริหารงานโดยคุณบอยนะคะ มาอีกแล้ว มื้อนี้ผู้สาวคลั่งไข่บ่ได้มาจับไข่แต่เราอยู่ที่โรงเรือนนกไข่เชื้อนะคะมื้อนี้อยู่นกไข่เชื้อก็สิมีเสียงขันนำเพราะว่าไข่เชื้อมันมีตัวผู้ผสมอยู่นะคะหนึ่งช่องหนึ่งล็อกเนี่ยนะคะเนี่ยหนึ่งล็อกจ้ะจะมีนกอยู่ยี่สิบตัว ตัวเมียสิบห้าตัว ตัวผู้ห้าแมนอยู่บ่ล่ะ <laughs> ตัวผู้สามนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ตัวผู้หกอืม โทษทีนะคะ ตัวผู้หก อัตราการคุมฝูงห้าต่อสองนะคะ ตัวเมียสิบห้า ตัวผู้หกตัวนะคะ หาต่อสอง หาต่อสอง เมื่อนี่สาวขังไข่มาจับไข่มาบายซื่อๆมาลูบซื่อๆมาลูบไข่ซื่อๆวันนี้ มาลูบไข่ซื่อๆกับมีแห้งเนาะค่ะ แต่วันนี้เรามาเก็บขี้นกกระทาค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติแล้วนกเวลามันขี้แล้วนะคะ มันก็สิลงมาอยู่ช่องนี้เฮาสิมีเหล็กครูด ครูดออกมาใส่กระบะและแมวเก็บกองไว้แบบนี้มื้อนี้สิพามาตักขึ้นรถ เอาไปตากแดดราคาดีมาก อยากเลี้ยงนกพันธุ์ขี้อยากเอาอัน <laughs> อยากเอาหยังกันละ <laughs> อยากเอาอัน อยากเอายาทายมาให้นกกิน <laughs> เก็บขี้กันค่ะ เก็บขี้แล้วรวย เก็บขี้แล้วสวย ผู้สาวคลั่งไข่ฟาร์มนกกระทาอำนาจเจริญเด้อไปเฮ็ดงานก่อนแม่สิดา